สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maya Hunter นะครับวันนี้จะมาคุยในประเด็นหัวข้อฮิโซกะไล่ฆ่าเงามายาทำไม ก็เป็นประเด็นที่ผมหยิบยกมาพูดคุยกันใน Fanpage เนาะแล้วก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะครับก็เป็นอะไรที่หลากหลายความคิดเห็นเลยใครอยากจะร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกับผมก็ไปจอยกันได้ที่ Fanpage XSIX สมาคมฮันเตอร์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเอาละครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าหลังจบศึก deathmatch นะระหว่างฮิโซกะกับคุโรโร่เนี่ยผลออกมาว่าคุโรโร่เอาชนะไปได้นะครับฮิโซกะก็เสียชีวิตในการต่อสู้เนาะแต่ก็โชว์สุดยอดมายากลนะครับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หลังจากนั้นก็ไล่ฆ่าสมาชิกเงามายา2ใน3ที่มาตรวจสภาพศพของฮิโซกะครับ อย่างชาแนกกับกอนโทปี้เนาะส่วนมาจินั้นฮิโซกะปล่อยให้กลับไปบอกข่าวกับเพื่อนๆฮิโซกะประกาศออกมาว่าจะออกล่าแมงมุมทั้งหมดเลยนะครับ คำถามก็คือฮิโซกะออกล่าแมงมุมเพราะอะไรกันแน่บ้างก็ว่าเพื่อล้างแค้นบ้างละ ตัดกำลังในการยืมพลังเนนหรือไม่มีอะไรมากแค่อยากระบายอารมณ์ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับการต่อสู้แล้วก็แพ้กับคุโรโร่ในครั้งนี้นะครับน่าจะผิดคาดมากเกินไปนะฮิโซกะจึงอยากจะสู้กับคุโรโร่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่การจะสู้กับคุโรโร่นั้นมันก็ไม่ง่ายเลยครับ กว่าจะได้สู้ใน deathmatch เนี่ยฮิโซกะต้องช่วยคุโรโร่เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือหาผู้ขจัดเนนมาขจัดเนนให้ช่วยตามหาผู้ขจัดเนนนั่นแหละครับ แถมคุโรโร่ก็ยังไม่ยอมสู้ด้วยทันทีก็ถ่วงเวลาเพื่อเตรียมตัววางแผนอะไรก็ว่าไปพักใหญ่ๆเลยครับทางลัดที่จะได้สู้กับคุโรโร่อีกรอบหนึ่งเนี่ยง่ายๆเลยนะ ฮิโซกะก็ไล่ฆ่าสมาชิกให้ได้มากที่สุดอะ เมื่อทำแบบนี้คุโรโร่จะโกรธครับและจะกลายเป็นฝ่ายล่าฮิโซกะเองแถมเป็นการตัดกำลังเนนที่คุโรโร่จะไปหยิบยืมมาใช้งานได้ด้วยนะครับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคุโรโร่ยืมพลังเนนของชาแนกกับกอนโทปี้มาใช้แบบง่ายๆเลยเนาะถ้าสมาชิกตายเกือบหมดเนี่ยคุโรโร่ก็แบบว่าจะโดดเดี่ยวอะแล้วก็โกรธแค้นครับโทษตัวเองว่าเป็นคนทำให้สูญเสียสมาชิกและแน่นอนว่าจะต้องออกล่าฮิโซกะแบบว่าเอาเป็นเอาตายเลยครับซึ่งก็เข้าทางฮิโซกะเลยสิการต่อสู้ครั้งหน้ามันก็เลยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ คนที่วางแผนไม่ได้มีแค่คุโรโร่แล้วครับฮิโซกะจะวางแผนสู้กับคุโรโร่แล้วก็ลอบสังหารสมาชิกเงามายาเงามายาในตอนนี้เหมือนโดนฆาตกรโรคจิตคนหนึ่งตามฆ่าครับทางเงามายาก็มีทั้งกลัวฝีมือของฮิโซกะพอรู้กันดีนะครับว่าบางคนเนี่ยถ้าเจอตัวตัวก็ไม่น่าจะสู้ได้เนาะกับบางคนเนี่ยก็มั่นใจในฝีมือตัวเองครับออกล่าฮิโซกะแบบเมามันเลยมันจะมีทั้งจับกลุ่มครับหรือว่าลุยเดี่ยวก็มีแล้วแต่ ความมั่นใจหรือว่าช่ำชองในฝีมือตัวเองอะแถมสมาชิกใหม่อย่างอิรุมิเนี่ยที่บอกว่าฮิโซกะจ้างให้เข้าเงามายานะครับเพื่อช่วยเงามายาเนี่ยล่าฮิโซกะอีกทีนึงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ผมก็มองว่ามันเป็นการหยิบยื่นบทบาทนะครับให้กับอิรุมิได้เป็นอย่างดีนะเพราะเอาจริงๆเนี่ยถ้าอิรุมิไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกเงามายาแล้วก็ขึ้นเรือวาฬดำมาด้วยเนี่ย อิรุมิก็จะไม่มีบทบาทเลยครับในภาคนี้ เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างเนี้ย ก็น่าลุ้นทีเดียวนะว่าการที่เพิ่มอิรุมิเข้ามาบนเรือวาฬดำเนี่ยมันจะสร้างความแตกต่างได้เพียงใด สรุปเลยนะครับผมมองว่าหลักๆเนี่ยที่ฮิโซกะไล่ฆ่าสมาชิกเงามายาเนี่ยก็เพื่อสร้างความแค้นให้คุโรโร่เป็นทางลัดที่จะได้สู้กับคุโรโร่อีกครั้งหนึ่งครับและก็เป็นการตัดกำลังสมาชิกเงามายาไปในตัวแผนการนี้ผมว่าฮิโซกะก็คงคิดได้หลังจากฟื้นขึ้นมานั่นแหละครับการต่อสู้ deathmatch ถึงแม้ฮิโซกะจะแพ้แต่ฮิโซกะนั้นก็เรียกว่ามันมากๆครับได้สู้แบบจริงจังไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งแรกๆที่เราเห็นเลยหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยฮิโซกะแทบจะไม่ได้โชว์ฝีมือแบบจริงจังอะเนาะแต่ครั้งเนี้ย deathmatch เนี่ยเรียกว่าทุ่มสุดตัวจริงๆครับเสียทั้งมือกับเท้าอย่างละข้างแถมยังเสียโฉมอีกครับแต่ฮิโซกะก็ยังใช้ความสามารถที่มีอยู่นี้มาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปได้นะครับอย่างเช่นมือกับเท้าที่ขาดไปนั่นเองผมว่านะการที่ฮิโซกะสังหารชาเนกกับกอนโทปี้ หลังจากฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหมือนการระบายอารมณ์ฮิโซกะมันเป็นคนที่เมื่อมีอะไรมากระทบมันมากๆครับมันจะอยากฆ่าคนมากๆเลยแล้วมันก็แทบจะ ไม่ค่อยเลือกครับเจอใครก็ฆ่าดะเลยแต่ในจังหวะนั้นน่ะฮิโซกะจงใจที่จะปล่อยมาจิไปอยู่แล้วครับไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเนาะแต่กับชาเนกกับกอนโทปี้เนี่ย เป็น2คนที่เหมาะแก่การสังหารเป็นอย่างมากครับเพราะในขณะนั้นกอนโทปี้กับชาเน็กยังไม่มีพลังเนนนะเพราะว่าให้คุโรโร่ยืมไปครับก็เลยเป็นเรื่องง่ายเลยที่ฮิโซกะจะสังหารได้แบบง่ายดายครับแถมเป็นการประกาศศึกระหว่างฮิโซกะกับเงามายาด้วย เอาล่ะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับประเด็นนี้นะอย่างที่ผ่านมานะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเราพูดคุยเน้นสนุกสนานดีกว่านะตามสไตล์ Maya Hunter ครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ